สวัสดีนะทุกคนมีไลฟ์นะคุณเขาไลฟ์กับนิกจียอนโอนิวแล้วก็ฮินนะทุกคนเราลงไว้แล้วนะคลิปก่อนหน้านี้แล้วตอนเช้าคือคุณเขามีถ่ายบริษัทหาไม่จำกัดนะาทุกคนแขกรับเชิญคือนะัดเกศสลินนะยังไงก็รอติดตามกันด้วยีมามา่จําก โอ้ยครับคุณข,ขอบ kind ค of mm ุณมากนะที่มนเด็นดูโอ้ยยินดีครับเพื่อนในเพื่อนชอบแล็ปไหมเหรอชอบในแร็ปที่ผมได้ผมมาไ้ไหมเอาเรื่องฟรีสไตล์เลยเกี่ยวัผมอะเวียดนามเราะวันนี้ก็เรงเวียดนาม้วะมัข้ามกออกมาไม่มีอะไรเลยฟังผมมาแนะเร็กมาองลดมา ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย